นี่มันถังบำบัดน้ำเสียชัดๆ แต่พ่อบอกว่าเป็นสระน้ำร้อนธรรมชาติ ลูกชายคนโตรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง โคลนในสระน้ำร้อน ทำไมมันมีกลิ่นเหม็นมาก ผู้เป็นแม่ก็อธิบาย นี่คือดินที่มีกลิ่นกำมะถัน ช่วยต่อต้านความชรา หลังจากบอกว่าเธอทามันบนร่างกายของเธอ แม้กระทั่งให้เธอโน้มน้าวลูกของเธอ ยังคงลิ้มรสมัน อย่างที่คาดไว้รสชาติก็แปลกๆ ตอนนี้เด็กทั้งสองก็สงบสุขแล้ว เรียนรู้จากแม่ด้วย พ่อยังจิบอีกด้วย เมื่อครอบครัวของพวกเขาสนุกสนาน ลูกชายคนโตหยิบกระดาษชำระจำนวนหนึ่งขึ้นมาจากน้ำ เด็กน้อยหยิบเข็มออกมา ในเวลานี้ทั้งครอบครัวก็ตระหนักว่ามันไม่ถูกต้อง ท้ายที่สุดพวกเขาไม่โง่ สามารถว่ายน้ำในแม่น้ำคงคาที่สะอาด วิ่งกลับไปที่รถเพื่อเปลี่ยน ได้รับความประหลาดใจอีกครั้ง ไม่เพียงแต่ถูกเอาเงินไปเท่านั้น เสื้อผ้าก็บินได้โดยไม่มีปีก แม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะมีกลิ่นเหมือนอึก็ตาม พ่อยังคงต้องการให้การเดินทางเกิดขึ้น เพราะทริปนี้ เขาใช้เงินเป็นจำนวนมาก พ่อออนไลน์เพื่อซื้อรถหรู หรูหราแค่ไหน